กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมไม่เกมสายเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการเล่นเกมของแท็บเล็ตรุ่นหนึ่งนะครับชื่อรุ่นว่า Galaxy Tab S10 Ultra นะครับก็ตัวเครื่องเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะเพราะว่าจัดส่งคืนไปแล้วแต่ว่าในการ test เกมในการทำข้อมูลทำอะไรเรียบร้อยเนี่ยผมได้ test เกมให้ทุกคนได้ดูกันเรียบร้อยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่าตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยต้องยกให้เป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมได้ดีมากๆณเวลาปัจจุบันนี้นะครับด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่โพดนะครับแบรนด์ Samsung นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากการเปลี่ยน CPU นะครับอย่าง Snapdragon นะครับเปลี่ยนมาเป็นตัว Dimensity ทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่าถ้าสมมุติว่าจะเอามาเล่นเกม หรือว่าจะเอามา run พวกการทำงานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งในการใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณตั้มเนี่ยได้ทำคลิปให้ทุกคนดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าใน part ของการเล่นเกมจากคลิปนั้นเนี่ยผมจะเอามาเจาะลึกแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพกันมากขึ้นว่าในการเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเล่าสเปคโดยละเอียดให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับเริ่มต้นที่หน้าจอนะหน้าจอนะครับเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับขนาดหน้าจอนะครับ 14.6 นิ้วนะครับ refresh rate 120 Hz CPU เป็น Dimensity 9300 Plus นะครับตัวที่เราหยิบมาหรือว่าที่เรา test นะครับคือรุ่น RAM 12 ROM 512 นะครับแบตเตอรี่มาเป็น 11,200 นะครับพร้อมด้วย fast charge 45 วัตต์นะครับราคาใน Lazada ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 52,900 บาทนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า Samsung เนี่ยมันคุ้มหลายอย่างมีของแถมมีรับประกันนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะศูนย์เคสอุปกรณ์เสริมอย่าง accessory ต่างๆคีย์บอร์ดลำโพงบลูทูธมีมาให้ครบหมดนะครับเอาเป็นว่าในการเล่นเกมเนี่ยผมได้ test ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วว่าเป็นไงบ้างใครที่พร้อมไปดูเกมแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกม ROV เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกสูงมากนะครับ แล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับใช้ตัวช่วยหน่อย เนื่องจากหน้าจอเนี่ยมันใหญ่เกินไปเวลาที่ผมลาก skill ต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้แบบเกะกะใน footage ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเราลองไปเล่นแบบหน้าจออย่างนี้มาแล้ว ผลปรากฏว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตใช้จอย controller ในการควบคุมด้วยขนาดหน้าจอใหญ่ขนาดนี้นั่นเองนะครับผมก็ให้เห็นแบรนด์แค่นิดนึงอ่ะนี่ไป
เออ เอาดิ ยังนะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม เอาอย่างนี้ อย่างนี้สวยๆ อย่างนี้สวยๆ หลอมๆเลย หลอมๆเลย อย่างนี้ ปล่อยไปแล้วครับผม หลอมๆเลยช็อตนี้แม่งเอ้ย ธรรมดาที่ไหนแล้ว โอ้ย หลบได้ครับดิฟ มือปืนมีนายครับ เราเข้าข้างหลังแล้วนะ เขาจะเอาไหม เอาดิ เรามันมือปืนมีนายอยู่แล้ว เจ็บเจ็บไป เจ็บเจ็บไปเจ็บเจ็บไปเจ็บเจ็บไป เจ็บเจ็บไปเจ็บเจ็บไป เจ็บเจ็บไป เจ็บเจ็บไปฮึบตีครับอันตีหนีด้วยยิงเจ็บเจ็บไปโอเค โอเคอยู่ ผมว่าผมโอเคอยู่ ไล่ไปฮะปลาไหล เอ้ยโดนปะเนี่ยไม่โดนเนาะ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ เอาให้ครบ ไม่ครับแม่นๆไป นี่ครับแม่นๆไป นี่ครับแม่นๆไปเอาจริงกูก็แม่นเหมือนกันนะขนาดใช้จอยแล้วเนี่ย ไปเล่นไป เอา ซูมต่อหน้าแล้วแม่นแม่นกว่าตอนแบบใช้มือทัชอีกอ่ะไอ้บ้าเอ้ยคิดดูดิ ดูนะดูนะ เนี่ยเราพูดเป็นเล่นน่ะแล้วแม่นเกิน เอา เจ็บ เจ็บเกือบตายนอนสมน้ำมือโอ้เจ็บนั่นน่ะ เข้ามารับแทนเพื่อนเหรอรักเพื่อนมากเหรอ รักเพื่อนมากเหรอหือ นี่แน่โอ้ยหลานไม่ได้ว่ะเฮ้ย เอาดิ เอาแล้วสวยแล้วพวกมือสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วนี่ครับยืนยิงสดๆไป ยิงสดๆไป บังเรียบร้อยทำไมได้ช่วยเหลือวะ ฮะไม่เข้าใจวะ นี่แน่ กูกระโดดมาฝั่งนี้แล้ว โอ้โหพลาด เอาจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ รู้จักกูดีสระบุรีถึงบางกอกไอ้สัตว์กูแรปกันมาตั้งแต่ฟวยมึงยังไม่สนอกเลย นี่ครับยิงไปยิงไป มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้อง ช่วยเหลือช็อตอย่างนี้เอาหมด ยิงเข้าไปครับนี่เราเดินยิงปกตินะเดินยิงปกติเดินยิงปกติยิงปกติยิงปกติ ทีมเราเกิดแล้วไง นี่ยิงปกติโอเค นี่ก็ยิงปกติ โอ้ยไปก่อนไปก่อน โอ้โหเล็งได้หนังใจแล้วนะเนี่ย เอ้ย ไปโอ้ยโดนด้วย เรียบร้อยนะครับก็เป็นว่าเลยครับในการเล่นเกมเอาแค่เรื่องความลื่นอย่างเดียวก่อนนะครับมันทำได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับทางการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอนะครับภาพที่ได้ความละเอียดที่ได้ความลื่นที่ได้เอฟเฟกต์ skill ที่ได้รวมไปถึงพวกความลื่นหรือ frame time อะไรต่างๆเป็นพวก background ด้านหลังมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเอาความลื่นอย่างเดียว5คะแนนเต็มครับส่วนเรื่องของขนาดหน้าจอถามว่ามีปัญหาไหมสำหรับผมคือมีนะครับด้วยขนาดหน้าจอที่มันใหญ่ไปถ้าเกิดให้เรามานั่งไถ เล่นอยู่อย่างนี้เนี่ยมันจะทำอะไรได้ยากหรือต่อให้คุณสามารถที่จะตั้งเล่นมันได้เนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างในบางครั้งที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องลากมืออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำให้ในการเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้ฟินเฟอร์มากนะครับถ้าคุณมี controller ที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างผมเนี่ยผมเอามาตั้งค่าเซตปุ่มอะไรต่างๆให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยผมสามารถที่จะเอาตัวน้องเขาเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนก็ได้เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่ไงก็อีกอย่างนึงคือมันรองรับหลายอย่างด้วย third party อย่างเช่นพวกจอยพวกหูฟังพวกอะไรทำเป็น stream ได้เลยนะครับรวมไปถึงขาตั้งยาวๆนะส่วนเรื่อง feeling การ touch จากที่ผม touch ด้วยการใช้มือเล่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันใช้ skill ได้ติดนิ้วลื่นๆก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเราถือเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะปวดมือนะครับกับ2คือเวลาที่เราลาก skill ให้มันได้ดั่งใจเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่าปุ่มมันมีขนาดใหญ่และหน้าจอมีขนาดใหญ่ทำให้เวลาลาก skill เนี่ยมันอาจจะต้องลากแบบเยอะหน่อยถ้าเป็นตัวที่มันมี limit ของ skill อย่างเช่นตัว YO ที่แบบสามารถย่นหรือว่าขยาย skill ได้อย่างนี้เนี่ยมันจะทำได้ยากแต่ว่า พอได้ลองใช้ Joy Controller เข้ามาบังคับดูมันก็โอเคสำหรับผมว่ามันดีเลยส่วนเรื่องเสียงนะครับเปิดประมาณ 50% สุดท้ายอ่ะหน้าจอไปด้วยเรื่อยๆก็ทำได้ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกเปิดได้ดูดีกว่านะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดนะครับคือกราฟิก HDR HD นะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดหรือว่า 60 เฟรมนะครับแต่ว่าผมเนี่ยปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลแล้วก็ frame rate เป็น Ultra Extreme ก็คือ 120 เฟรมนะครับก็มารอดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ มีเสียงเท้า ซ้ายมือ โอเค มีเสียงเท้า ยิงไปฮะ เอาดิ นี่ครับเจอคนนะ ไปแล้วครับ นี่ครับผมคนนั้นน่ะ นี่ครับผมว่าตรงนี้ นี่ครับปาดแพทย์เขาให้ เอาดิ นี่ครับ โคตรโหดกระโดดยิง ยิงเล่นครับยิงเล่น เจอคนแล้วนะ ล้มไปครับหนึ่ง มีคนหนึ่งนะ ล้มไปครับสอง ไปซะ ส่งคืนไปซะ ส่งคืนไปซะสาม ยิงไปฮะ มันคือคนนะ ลงไปก่อนไป เอา นม นี่ครับนอนเองอัตโนมัติด้วยเป็นไง นี่ครับยิงทิ้งซะ นี่ครับ อยู่ใต้นี้แหละครับ มา เอโซ นี่ครับ อันแน่ มาเห็นเราแล้วนี่ เฮ้ บอทนะบอททั้งแก๊งเลยครับ
โดยรวมนะครับเล่นได้ลื่นๆนะครับทางการตัดหน้าจอและไม่ตัดหน้าจอนะครับภาพก็สวยก็ลื่นก็ดีนะครับแล้วก็ปรับเป็น120 เฟรมได้ก็โดยรวมถือว่าทำได้ดีสำหรับผมถ้าเอาแค่เรื่องความลื่นนะเอาไปเลย5คะแนนเต็มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องการจับถือด้วยการอะไรด้วยต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ลักษณะตัวเครื่องมันบางเวลาจับถือเล่นก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ถนัดแบบเล่นผ่าน iPad มาก่อนหรือว่าเล่นผ่านอะไรอย่างนี้มาก่อนเนี่ยมันจะทำให้เวลาเล่นจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าปวดมือมากแล้วก็บริเวณขอบจอเนี่ยบาดมือด้วยนะครับคือถ้าถือนานๆแน่นอนแล้วว่ามือแดงอย่างแน่นอนนะครับใครที่ใช้งาน gyroscope ก็ระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันตัวเครื่องมันก็หนักเอาเรื่องอยู่นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีนะส่วนตัวผมชอบนะใช้งาน4นิ้วได้5นิ้วได้นะครับสเปรย์ปืนระยะไกลก็โอเคนะครับ gyroscope ไม่ต้องปรับความเร็วเยอะมากนะปรับแค่แบบพอเหมาะพอควรแค่แบบโยกโยกได้ช่วยยิงได้ไม่ต้องหวือหวาขนาดนั้นก็ถือว่าทำได้ดีเลยแต่ว่าถ้ามันเร็วเกินเนี่ยเวลาเราดึงขึ้นนิดเดียวมันก็ไปเลยด้วยขนาดน้ำหนักที่หนักเราต้องออกแรงกับมันอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับผมดีมากเลยแหละเพียงแค่ว่าน้ำหนักมันเยอะไปแล้วก็ขอบมันกินมือนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ gyroscope ดีนะครับไม่หน่วงไม่ delay ทำได้โอเคมากๆนะครับเสียงเปิด 50% เสียงดังมากสุดท้ายอ่ะน่าจะไปเรื่อยๆก็ทำได้ดีครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมสุดท้ายครับ Genshin Impact เนาะโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกสูงสุดนะครับแล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมมารอดูกันนะครับว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยผมก็จะใช้งานตัว controller ในการควบคุมเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ แต่ผมว่าโดยรวมมันดีขึ้นนะ เดี๋ยวอันดับแรก เราขอฝังอะไรหลายๆอย่างไว้ก่อน นี่ครับผม ได้เวลาแล้วยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับก็นี่ครับวันพันเข้าไป เจ็บ เจ็บแหละ ฮึบเอาดิ สนุกผมบอกเลยเล่นสนิชสนุกมากผมได้ลองไปเล่นมาอยู่นี่แน่นี่เลยลงมาปั๊มน้ำสันว่าก่อนฉีดเข้าไปครับดอกละ 20,000 กว่า 20,000 กว่า 20,000 กว่า พี่นิวเกือบตุย เอา เดี๋ยวดิ กูกด skill แล้วไม่ใช่หรอฮะ เมื่อกี้กูกด skill แล้วนี่ Go come on man last signal round level 90 ก็คือแบบยากสุดนั่นเองนะครับ มาเซ ยิงเข้าไปแล้วครับจังหวะแรกก็ยิงเข้าไปแล้ว มัน นี่ครับตีเข้าไปแบบไม่หยุดยั้งครับตีเข้าไปครับวันพันเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนนะครับหายไปครึ่งหลอดนี่ครับติดชาร์จอีกแล้วครับ วันพันเข้าไปนะครับนี่วันเลยลงมาปั๊มน้ำสันว่าฉีดย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยไหมคุณแม่เรียบร้อยเลยครับฟูรินะลงมาปั๊มครับแล้วก็หมุน กลายเป็นฮิวซะ โอเคครับ อ๋ออยู่นี่นะอันแรกอยู่นี่นะ เอาดิ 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 เอาแล้วไปตีนั้นอาบป้าไม่คุย ฉลาดมาตั้งนานโง่ทีเดียวเลย มาซิกนอร่าครับของแท้เลยแหละตัวเนี้ย วาง skill ก่อน heal ก่อนฮะ คลินิชมาครับ ไรเดนครับมาครับโอเค ถึงเวลาพร้อมรบแล้วผมว่า โอเคได้เวลา ulti เสร็จคลินิชเข้าไปนี่ครับ สไลด์หนีครับนี่ครับโอ้โหโคตรมันวันพันกันไปก่อน damage 3,000 กว่ายังไม่แรงนะยังไม่แรงเลยยังไม่แรงเลยอะ วันพันก็ไปก่อนนะครับคุณแม่ลงมาปาดแพทย์เขาให้แล้วก็ ulti ครับผมก็ตีต่อเนื่องเลยอย่างเงี้ยตีต่อเนื่องเลยนี่แน่นี่แน่ หายไปไหนสวับไปไหนอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอยังนะ ตีก็ไปต่อนะครับยังนะนี่ครับ ดิวเลตลงมาปั๊มน้ำสันว่าไหมไม่นะคุรินะลงมา คุรินะ โอเค ได้เวลาฮิวไม่ยากไม่ยากนี่แน่ นี่ครับสไลด์ตีต่อตีดอกละ100ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ยิงวันพันเข้าไปนะครับ 2,000 กว่า 2,000 กว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอันติด้วยนี่แน่ เรียกมังกรลงมาแล้วยังไงโอ้ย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 มึงนี่แน่ คุยนะอันติ เสร็จไหมว่านี่แน่ออกมาด้วยตัวปั๊มน้ำซันว่าของผม เอาต่อ ฉีดเข้าไปครับหายแล้วนะนี่ครับฉีดย้ำเข้าไปนะครับ ยังนะ ยังนะ ตีอันนี้ดิตีอันนี้ดิจอแม่งใหญ่แม่งเล่นยากจัดเลยทีนี้แม่งเอ้ย ยังนะ เอาดิ เอาไป นี่ครับโอ้โหไฟเพลิงเขาแรงจริง คุยนะลงมาปั๊ม <laughs> ไม่ยากใช่ไหมล่ะ อยากเล่นตัวนี้อุตส่าห์ปั้นมา
นี่ครับตีไหมครับตีไหมครับ ตีไหมครับตีไหมครับตีต่อฮะ โอเค แล้วเมื่อไหร่เขาจะลงมาเนี่ย กู ผมไม่ตายมาอยู่แล้วผมว่า ผมไม่ตายมาอยู่แล้วคุณ มันบินหนีไปอีกนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับไอ้นี่ในตัวนายแล้วครับ ไอ้ นี่ครับผมยิงเข้าไปเอาดิผมดิฟหลบวันพันไปวันพันไปแล้วก็สลับตัวไม่ทัน อย่างว่านะฮะตายซะฉันเกลียดนายจริง ตีเข้าไปครับ สรุปฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม Genshin Impact ว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมเล่นได้ลื่นนะครับทางการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอสังเกตได้เลยว่าในจังหวะที่เราไปเข้าบอสมาประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยมันเล่นได้ดีนะเว้ยยิ่งเป็นหน้าจอใหญ่ๆอย่างนี้มันเล่นได้ดีเกินคาดสำหรับซัมซุงมากนะครับซึ่งเราเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับภาพที่ได้หรือว่าความละเอียดที่ได้ต่างๆก็อยู่ประมาณนี้เลยแล้วเพราะฉะนั้นคะแนนเต็ม5ไปเลย5คะแนนเต็มครับสำหรับผมถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับนี่คือเล่นแบบเสียบชาร์จเล่นด้วยนะครับคือเราทำให้เครื่องเขาร้อนขึ้นไปอีกแต่ว่าในการเล่นจริงประสบการณ์การเล่นจริงถือว่าทำได้ดีมากนะครับรายละเอียดสวยสีสันดีอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะใช้งานจอย controller หรือว่าพวก third party ที่เป็นจอยเอามาสามารถเล่นได้สบายบรืออยู่แล้วนะครับยิ่งเกมนี้ปกติเล่นในคอมอยู่แล้วใช่ป่ะเอาไปวางข้างๆแล้วก็ใช้จอยเล่นสบายหายห่วงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Genshin Impact ถือว่าลื่นแบบดีเลยแหละเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเล็กๆน้อยๆว่าเป็นไงบ้างโอเคครับหลังจากที่ดูเกมจบนะครับสังเกตได้เลยว่าในแต่ละเกมเนี่ยเล่นได้ดีนะครับแล้วก็ในการปรับ setting กราฟิกเนี่ยมันปรับได้สูงสุดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ลองเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าผมสามารถนำตัวเขาเรียกว่า accessory ต่างๆนะครับมาช่วยเหลือเขาในการเล่นได้ด้วยขนาดหน้าจอที่มันใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันยากต่อการจับถือมันยากต่อการถือนานๆเพราะมันมีโอกาสที่จะเมื่อยมือนะครับสองคือขอบหน้าจอมันมีโอกาสที่จะลงน้ำหนักตรงนิ้วเราทำให้แบบมันปวดมือทำให้มันแดงนั่นเองนะครับเราเลยใช้วิธีการด้วยการเอาตัว accessory อย่างเช่นตัวจอยนะครับหรืออย่างอื่นก็ได้ที่นอกเหนือจากจอยนะครับอย่างเช่นพวกลำโพงหูฟังบลูทูธคีย์บอร์ดที่เขาให้มาอะไรอย่างนี้นะมันช่วยได้หมดนะครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนนะครับหลายคนรู้อยู่แล้วถ้าเกิดดูคลิปคุณตั้มมานะครับในการเล่นเกมเนี่ยจะลดไปประมาณ 18% เล่นผ่านเกม PUBG Mobile นะครับที่เปิดแสงสว่างหน้าจอเกือบสูงสุดนะครับแล้วก็ refresh rate เนี่ยเป็น 120 Hz ก็คือแบบเล่นเต็ม max เต็มสูบของเขาไปเลยนะครับก็ลดประมาณ 18% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าเทียบกับแท็บเล็ตหรือว่า iPad ทั่วไปผมว่าแบตลดประมาณนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับส่วนเรื่องความร้อนนะครับอย่างที่เห็นเลยว่ามันจะเฉพาะจุดจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ตรงบริเวณมือที่เราจับนะครับจะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นจุด CPU นะครับอยู่บริเวณข้างบนหน่อยข้างที่แปะปากกาประมาณนั้นนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณหลัก 47 องศานะครับก็ในการเล่นเกมจริงๆผมว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นไม่ได้อุ่นมือไม่ได้ร้อนไม่ได้แสบมือขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการทำแท็บ S10 Ultra ให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าจริงๆหลายคนเนี่ยขอเข้ามาก็เลยอ่ะลองสนองส่วนนี้ทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเพื่อในโอกาสภายภาคหน้านะครับมี
ตัวแท็บเล็ตรุ่นไหนที่สามารถนำมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูได้ ก็เดี๋ยวจะทยอยเอามาทำให้ทุกคนได้ดูกันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมให้ Game Jaa ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษ สวัสดีครับ กูกำลังจะกลายเป็นหมอ